สองสาม
O N E one หนึ่ง two W O two สอง T H R W E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T H
เอส
eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ แล้วก็
ต่อไปเลยต่อไปเลย
ถึงแล้ว จบเลยเหรอ N U M B E R number ตัวเลขจำนวน P E N pen กาปาก ปากกา